สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้นะคะถึงคิวดูดวงให้กับชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ผลกระทบจากมฤตยูย้ายเนี่ย7 ปีนะคะ แต่ว่าอุ้มจะดูให้ในช่วง กันยาจนถึง 30 ธันวา 4 เดือนนะคะ ชาวราศีกุมจะมีผลกระทบหรือได้รับผลกระทบอะไรบ้างจากที่ดาวมฤตยูย้ายนะคะ เรามีผลเสียหรือว่าผลดีอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะไปฟังกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะ กดติดตามนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้แจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงแอดไลน์ a-m8989 นะคะ ดูดวงส่วนตัวเนี่ยคือมันก็จะละเอียดนะแล้วก็สามารถถามได้ทุกอย่างนะ จนกว่าจะหมดเวลานะคะ มีค่าครู150 499 แล้วก็ 999 การดูดวงนะคะไพ่เป็นส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าดูดวงหลักเราจะใช้ตัวเลขทั้งหมดนะคะที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่แท้คู่เทียม เลขหายนะ เลขดีเลขมงคลนะได้หมดเลยนะคะ ใครที่อยากดูใครที่อยากจะรู้ ใครที่อยากจะพิสูจน์แอดไลน์เท่านั้นนะคะ ค่ะไพ่ตัวตนของชาวราศีกุม นั่นหมายความว่าชาวราศีกุมนะคะ น่าจะ กำลังคิดถึงเรื่องของการเงิน การให้หรือการได้รับ เพราะความใจดีเป็นหลักนะคะอาจจะเป็นการให้ที่ไม่เท่าเทียมกันในที่นี้ทั้งเรื่องของการเงิน ถ้าเป็นการเงินเนี่ยคุณกำลังเฝ้ารอโอกาส ได้โชคลาภจากเงินก้อน คุณกำลังต้องเดินทางกำลังที่จะริเริ่มหรือกำลังรอฟังข่าวนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจากงานเก่าๆเงินเก่าๆเนี่ยมันคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ไหวมันเหมือนเป็นวิบากกรรมมันทำงานแล้วมันรู้สึกทุกข์ใจ อะไรอย่างเงี้ยนั่นคืองานเก่าแต่ถามว่าคุณน่ะทำงานที่นี่คุณคิดว่ามันมั่นคงดีไหมมันมั่นคงดีนะคะแต่มันไม่ค่อยเงินไม่ค่อยเหลืองานมันหนักแล้วมันเหมือนกับว่าคุณคิดว่าถ้าหากว่าคุณได้งานใหม่หรือว่างานที่ดีกว่านี้มันน่าจะอารมณ์เบิกบานมีความมั่นคงมีเป็นที่ยอมรับอะไรที่มันดีกว่านี้ที่มันแบบโลกมันอาจจะสว่างกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นฐานะการเงิน หรือว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการเงินมันก็จะบันดาลทุกอย่างเลยคุณมีความใฝ่ฝันอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะรออะไรรอเพื่อที่จะเดินทางไปเริ่มต้นใหม่ นะคะหรือว่าต้องออกไปเดินทางไปหางานใหม่ๆหางานเพิ่มอะไรก็ได้นะคะที่ มันต้องออกจากพื้นที่เดิมหรือว่ากำลังจะย้ายงานกำลังคิดอยากจะย้ายงานนะคะงานเดิมถามว่ามั่นคงไหมมั่นคงค่ะแต่ทีนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่า คุณอยากจะได้เงินเพิ่มอ่ะที่เนี่ยมันอาจจะได้งานมันเป็นงานหนักแล้วก็ได้เงินน้อยอะไรประมาณนั้นก็เป็นได้นะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินคุณกำลังอยู่ในกระบวนการการทบทวนแต่ถามว่ามีความสุขไหมคุณไม่มีความสุขเลยพอคิดไปคิดมาแล้วคุณก็คิดว่าโอ๊ยปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาดีกว่านะคะแล้วก็คุณยังรู้สึกยังรอเงินก้อนนะคะแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะก็เลยปล่อยให้ทุกๆอย่างอ่ะมันดำเนินการแต่ว่าในช่วงเดือนกันยาเนี่ยคุณน่าจะเริ่มอ่ะอยากเริ่มคิดเริ่มอะไรแต่สุดท้ายแล้วก็น่าจะพักเบรกหรือบางคนก็อาจจะ เปลี่ยนไปเลยหรือว่าเริ่มไปเลยแต่บางคนเนี่ยก็คือแบบ พักความคิดหรือว่าพักการตัดสินใจไว้ก่อนเพราะว่าตัดสินใจไม่ถูกคือมีความลังเลใจมากๆนะคะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะค่ะคุณมีความรู้สึกว่า คุณนะคะอยากจะเฝ้ารอใครบางคนนะคะที่คุณยังมีความรู้สึกอยากจะไปหาเขานะคะอยากจะไป เดินทางไปหาใครบางคนที่เป็นความรักที่มันแบบอาจจะลำบากสักหน่อยนึงในเรื่องของความรักในที่นี้คือ7เหรียญ7เหรียญ6เหรียญนั่นคือเรื่องของคู่ครองนะคะคนที่จะมาอุปถัมภ์ดูแลคุณคุณอยากจะเดินทางไปหาเขาเพราะว่ารู้สึกคิดถึงคะนึงหายังอะไรอาวรณ์เกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่านะคะหรือว่าอีกคนนึงก็เป็นผู้ร่วมงานนะคะอาจจะเป็นแฟนในที่ทำงานผู้ร่วมงาน คุณต้องการอยากจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในที่นี้คืออยากจะให้มีใครสักคนหนึ่งเนี่ย เริ่มที่จะมองไปที่เรื่องของการแต่งงานแล้วว่าเฮ้ยฉันจะ ไปหาใครดีฉันพิศวาสใครดีฉันจะเลือกใครดีคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะแล้วไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นแฟนปัจจุบันนะคะกำลังทบทวนเลยว่าเฮ้ยคนไหนที่จะเหมาะแล้วคนไหนที่มันดูแล้วมันแบบ จะไปแต่งงานกันอะไรประมาณนี้คุณกำลังคิดอยู่นะคะอีกคนนึงมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของการงานแล้วก็มั่นคงในความรักส่วนอีกคนนึงเป็นความรักเก่าแล้วคุณก็สัมผัสได้นะคะว่าคนคนนี้ยังคงรอคุณอยู่คิดหนักเช่นกันนะคะคิดหนักมากมายเลยว่าเฮ้ยฉันจะไปทางไหนดีไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะทางเลือกสองทางนี้คุณยังคงเฝ้ารอคนคนนึงเนี่ย มีหน้าที่การงานอีกคนนึงก็รักแท้เอายังไงดีนะคะคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ มัน อยากจะพัฒนานะแต่ว่ากลัวตัดสินใจแล้วมันตัดสินใจพลาดอะเนี่ยคุณกำลังคิดทบทวน มากๆนะคะเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่มีนะคะคิดทบทวนแต่พอสุดท้ายแล้วอะก็ได้แต่เฝ้ารอแสดงว่าคุณเป็นคนที่คิดแต่ว่าไม่ได้ active ที่จะทำอะไรหรือว่าอาจจะไม่กล้าตัดสินใจนะคะคิดแล้วก็รอนะคะแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของโชคชะตาดีกว่าแขวนมันไว้ตรงนั้นแล้วแต่โชคชะตาจะพาไปนะชาวราศีกุม ก็ ดูซิยังไง อีก อ่ะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะพักเบรกในเรื่องของครอบครัวไว้ก่อนนะคะคุณอยากมีครอบครัวนะคะอยากมีความสุขคุณก็คิดว่าเฮ้ยตอนนี้เงินยังไม่พร้อมนะคะยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่เลยก็เลยพักในเรื่องของการที่จะแต่งงานนะคะการที่จะมีคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่นะคะอาจจะบางคนอาจจะไปอยู่ด้วยกันนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องของการเงินการงานมันนิ่งนะคะการงานมันเหนื่อยคุณก็อาจจะทรงๆแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะก็ยังเงียบๆเกี่ยวเรื่องของความรักอยู่แต่เป้าหมายชัดเจนคุณอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะอยากมีครอบครัวที่ชัดเจนนะคะมีความคืออยากเป็นเศรษฐีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกุมนะคะในช่วง4เดือนนี้ความรักการเงินการงานของคุณเป็นแบบนี้นะคะใช่ไม่ใช่ก็รอดูนะคะยังไงก็ไม่ต้องกดต้องเคืองนะคะถ้าหากว่าตรงหรือไม่ตรงนะคะก็ดูเล่นๆขำๆนะคะก็เม้นได้นะคะก็เม้นไปในทาง เป็นกลางนะคะทั้งเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาใจ ลองเป็นทั้งฝั่งหมอดู <laughs> แล้วก็ลองเอาใจเป็นทั้งฝั่งผู้รับ ดวงทั้งหมดที่ทำเป็นดวงคนมีปัญหานะคะเราก็ทำสำหรับแก้ปัญหา เราจะไม่ได้เน้นไปในเรื่องของทางบวกหรือว่าเฮ้ยเป็นโลกสวยหรือว่าอะไรไม่เพราะว่าโลกสวยไม่ต้องมาดูดวงนะคะอันนี้เราจะดูให้เฉพาะคนที่มีปัญหานะคะโอเค วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ